นี่ก็เป็นตลาดนัด หรืออะไร <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝั่งนู้นเป็นยังไงบ้าง ก็จะเห็นคนเยอะแยะมากมาย มาซื้อของกัน เราเดินเลาะดูก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะซื้อไปฝาก เตี่ยกับแม่ที่บ้าน โอ้ของเยอะมาก ไปดูเพื่อนเราขายอะไรกันวันนี้ เพื่อนเราก็ขายเป็น ร้านปลา
ไม่ได้ขายปลา ขายเป็นตัว
โอ้โห คนเยอะจริงๆวันนี้
ชอบอันไหนเลือกเอา
เขามุงอะไรกัน อ๋อทุกอย่างยี่สิบ
ชอบอันไหนหยิบเอา วัดสูงสว่างเยอะทุกคนนะ
เขาเลือกเสร็จไงแล้วก็ไม่รู้ซื้ออะไรซื้อหนูแล้วออกนี่เลยเพราะว่า
คุณเพื่อน ปลาโอตัวใหญ่มาก ตัวอะไรเนี่ยข้างล่างเนี่ย อุ้ย สวยจริงเลย ตัวใหญ่เท่าไหร่เนี่ยปลาโอ
เพื่อนตัวใหญ่
เท่าไหร่
เอาตัวไหน
ขายไงขายไง
อันนี้ฉันขายอยู่ร้อยห้าสิบตัวใหญ่อะ
เหรอเหมือนกันเหรอ
ร้อยสามสิบพอเพื่อนเอาเอาแค่ทุนเอาทุนโลสามโลสามโลครึ่ง
โอ้
ตุ๊กแม่ฉันอะ
เป็นไรกะ
เส้นเลือดหัวใจตีบ
อ้าว
แล้วเขาไปนอนหาหมอตั้งแต่ตีสี่
อ้าวแล้วเป็นไงบ้างอะอ้าวไม่รู้นะน่ะเหมือนกันขึ้นไปเยี่ยมแล้วน่ะ เอกชนเป็นไงบ้าง
ก็เนี่ยรอรอผ่ารอทำบอลลูนอย่างเงี้ย
บอลลูน เขาไม่ส่งชนเหรอตอนแรก
เนี่ยยังคุยกันอยู่เลยว่าไม่อยากเสียเยอะไงมันหลายตังค์
น่าจะเสียเยอะอะบอลลูนอะ
ไม่แต่อย่างนี้มันทำเป็นผู้ป่วยวิกฤตได้ไหมวะ
ผู้ป่วยวิกฤตไงอะก็ไปเอกชนแล้วก็น่าจะเยอะอยู่
เลือกเลยเดี๋ยวแม่ขายเอง
กล้วยเอาปลาทูเข่งนึง
โอเค โอเคนะรอ
ไม่เอาตัวเอาเอาเข่งใหญ่ดิ เอาเนื้อเยอะ
เอาไปเอาไปทำอะไรกิน
เอาไปตำป่นอะไรมันมันดิ
อันนี้นิ่มนะนี่คือบ้าน
แม่ค้าก็สวยมากเลยสำหรับร้านนี้ แม่ค้าสวยมากร้านนี้ แล้วแม่เป็นไง
เป็นไงก็เนี่ยรอเย็นเนี่ยหมอวร
เนี่ยเดินมาจากตรงนู้นเพื่อมาซื้อเพื่อนเลยนะเนี่ย
น่ารัก
อุ้ยจริง เดินผ่านมาหลายร้านเลยเนี่ย
เอเอตุ๊ก
ว่า
ฉันคิดแต่ค่าปลาโอปลาทูฉันไม่คิดนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรออีก <clears throat> รออีกเก้ารออีกแปดร้อย
แล้วพ่อสบายดีเปล่าเตี่ยสบายดีไหม
เข่งนี่นะ สองเข่งเตี่ยสบายดีแม่หลายโลเกิน
หลายโรคเกิน
ไป ฉันนึกว่าไปแบบนั้นแล้วแบบทำเป็นผู้ป่วยวิกฤตอะไรอย่างนี้ได้ไม่ได้เหรอวะ
จะไปเป็นผู้ป่วยวิกฤตกับเขาไม่ refer เนาะ เขาไม่ refer อะทำไงอะ
ไม่ refer คืออะไร
ไม่ refer ไม่ส่งตัวไง เขาไม่ส่งตัว
พี่กับพนัสอะสิ
อืม เขามุ่งอะไรกัน
เลย
อ๋อ เขาขายอะไรกัน
เดียว อยากได้ที่ไหนหยิบเลย เอาลองเลือกลองเลือกดูก่อนนะ
อันไหนไม่ถึงบอกได้ถามได้นะคะพี่
เอาที่ไหนก็ขายยี่สิบหยิบมาเลยทั้งร้านเลย
อันนั้นส่งกบเศษฐานนะคะ ส่งกบเศษฐานนะ
อยากได้ที่ไหนก็ขายยี่สิบหยิบมาเลย
ขอให้บอกนะ
ในกองไม่มีราคาอื่น ที่ไหนก็ขายยี่สิบเลยเนี่ย
อืม ร้านขายไก่ น่ากินมาก ฝั่งนี้คนก็เยอะ ฝั่งนู้นคนก็เยอะ เยอะทุกที่เลย
เวลา
นี่ก็เป็นร้านขนมจีน
มีหรอกเดี๋ยวเนี่ยมีร้านเดียว
โอ้ นี่เคฟน่ากินมาก ขายไงคะเนี่ย
ห้าบาทเค็มหวานค่ะ
อันนี้อะคะ อันนี้อะไร ไส้เค็มเหรอ
อันนี้เค็มอันนี้หวานค่ะ
น่ากินเนาะ เอาอันนี้ สองอัน แล้วก็เค็มสองอันค่ะ อันนี้ทำแต่เคฟแบบนี้นะเลยไม่ได้ทำอันใหญ่แล้วเหรอคะ
เคฟเหรอทำค่ะ
ใช่ ทำเหมือนกัน นึกว่าทำแต่อันเล็ก
ทำจ้า ยี่สิบค่ะ
ไม่พอเรากินมา อันนี้เอาเพิ่มค่ะ หลายคน อันนี้อีกสองอัน แล้วก็อันนี้สองอันค่ะ เดี๋ยวไปเผื่อเด็กด้วย
อ๋อ เดี๋ยวไม่พอนะ
เผื่อเด็กกับคนแก่ เคฟน่ากินมากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ไหมคะ ทำอะไรคะ มาไกลเนาะ
ใกล้อะไรไปถึงพนัส
ไกลถึงไหน มาคนเดียวอะนะ ไปดูที่ อืม ร้านกับข้าว น่ากินมาก รอรอบสอง อันนี้ถั่วบ้านป่ะคะป้า ถั่วบ้านเหรอ
อันนี้กำยี่สิบอันนี้สิบบาท อันนั้นยี่สิบไปถึงริมนู้น
ถั่วบ้านหรือป่ะ
บ้านทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย
อ๋อ
ของบ้านๆทั้งหมดที่ขายอยู่
อันนี้อันหนึ่ง
จ้ะ แตงสิบ
เอาแตงแตงถุงหนึ่ง
อ่าอันนี้ยี่สิบเลือกเอาเอาแบบไหน
เอาสิบบาทก็พอ
ค่ะลูกค่ะ พริกอ่อนพริกแดงมีกระชายมี
ปลูกเองเหรอ ปลูกเองเหรอคะ
จ้ะสามสิบบาทรับแบงค์ร้อยนะคะทอนเจ็ดสิบ
มาขายเอง <laughs>
เจ็ดสิบบาทเอาลูกขอบคุณค่ะลูก
ค่ะ นี่ก็ เป็นตลาดนัด ที่หัวถนนนะคะ ในร้านหมู
แวะดูก่อนได้นะคะน้ำมันพืชเกสร
ก็จะเห็นเป็นเซเว่นของเรา
ซักผ้าคลายลายนะคะสองห่อหกสิบแปดบาทนะคะ
ก็มาเปิดบูธน้องๆมาเปิดบูธกันที่นี่
น้ำยาปรับผ้านุ่มเหลือ สองห่อสี่สิบเก้าบาทนะคะเนกาแฟวันนี้สองห่อแถมฟรีแก้วหนึ่งใบนะคะ
จะเห็นว่าตลาดนัดตรงนี้นะคะ ติดกับ
สี่สิบห้าบาท
เซเว่นอีเลฟเว่นของเรานะคะ
นมแลคตาซอยเหลือแพ็คละหกสิบบาทนะคะสนใจสอบถามก่อนได้นะคะ
บูธเซเว่น ของเยอะจริง อะไรจริง ขนุนขายไงคะ ขนุนขายไงคะ
ถนน
ค่ะ
จะเอาเท่าไหร่ก็ได้ มียี่สิบกับสี่สิบ
เอายี่สิบบาทก็พอค่ะ
จ้า
เป็นร้านขายปลา ปลาขายไงคะ เอาตัวใหญ่ตัวหนึ่งไง เนี่ยตัวใหญ่จะเป็นเลือกให้หน่อยเอา ตัวเมียค่ะ ทำเกลี้ยงนะคะ ร้านไข่ปลาตัวใหญ่ๆมาก เท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกรชัยสร้างบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิป เราก็จะตั้งใจทำคลิปการสร้างบ้านการกินการเที่ยว ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมในวันนี้ขอบคุณมากนะคะ